เปิดแล้วอย่างยิ่งใหญ่ค่ะคุณผู้ชมสำหรับงานเมื่อวานนี้งานย่าโม นางรำกว่า เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง คนร่วมรำบวงสรวงค่ะ บรรยากาศเมื่อวานนี้ช่วงค่ำนะคะที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารี หรืองานย่าโม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา หัวหน้าส่วนราชการต่างๆ และประชาชนหลายหมื่นคนร่วมในพิธีเปิดงานครั้งนี้ค่ะ โดยงานย่าโมได้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเทิดทูนวีรกรรมอันกล้าหาญของท้าวสุรนารี วีรสตรีอันกล้าหาญของเมืองโคราชและประเทศไทย ตลอดจนเป็นการปลุกจิตสำนึกให้อนุชนคนรุ่นหลัง ได้ตระหนักถึงวีรกรรมอันกล้าหาญ เสียสละ ดำรงไว้ซึ่งความรักชาติ รวมทั้งส่งเสริมการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่งดงามของชาวโคราช ให้คงไว้ซึ่งความเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของดีเมืองโคราช โดยงานย่าโมนั้นถือเป็นงานเทศกาลการท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดนครราชสีมา ที่แสดงศักยภาพการพัฒนาจังหวัดที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้ โดยพิธีเปิดงานได้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อลังการมากขึ้นกว่าทุกปี มีสตรีชาวโคราชกว่า เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง คน ร่วมในพิธีรำบวงสรวง เพื่อถวายแด่คุณย่าโม เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมของคุณย่าโมค่ะ นอกจากนี้นะคะ หลังจากรำบวงสรวงเสร็จ ยังได้มีการจุดพลุสี่มุมเมือง และไฮไลท์ก็คือการแสดงโดรนแปลอักษรกว่า ห้าร้อย ลำ ในชื่อชุดวีรสตรีหญิงกล้า สู่มหานครแห่งอีสาน และการประกาศชัยชนะท้าวสุรนารี สำหรับงานฉลองวันแห่งชัยชนะของท้าวสุรนารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น รวมระยะเวลา สิบสอง วัน สิบสอง คืน ตั้งแต่ ยี่สิบสาม มีนาคมไปจนถึง สาม เมษายนนี้ ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา และบริเวณถนนรอบลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ซึ่งภายในงานได้มีการออกร้านของกาชาด การแสดงสินค้า การจำหน่ายสินค้าโอท็อป สินค้าที่ระลึก และร้านอาหารนานาชนิดมากกว่า ห้าร้อย ร้านค้า พร้อมกับชมการแสดงของศิลปินชื่อดังทุกวันตลอดทั้ง สิบสอง วัน สิบสอง คืนค่ะ